สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวดีของชาวไทยเกี่ยวกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆ นานา ซึ่งก็เป็นเรื่องของ Golden Boy ที่ทางฝรั่งเนี่ยเขาเอาไปนะครับแล้วเราก็ทำการทวงคืนแน่นอนนะครับว่ามันมีประเด็นเรื่องของที่มาที่ไปเลยทีเดียว แล้วก็เป็นประเด็นเรื่องของประวัติศาสตร์ว่าจริงๆแล้วระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือนครวัดเนี่ยใครเป็นคนสร้างอะไรต่างๆ นานา ซึ่งตรงนี้นะครับ Golden Boy นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย โดยจากข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือพิพิธภัณฑ์ดังในนิวยอร์กที่เขาเอา Golden Boy ไปเนี่ยจะส่งโบราณวัตถุเก่าแก่คืนให้กับไทย หนึ่งในชิ้นที่สำคัญที่สุดที่จะส่งคืนให้ไทยก็คือ Golden Boy หรือประติมากรรมสำริดพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ชัยวรมันที่ 6 นะครับ กษัตริย์แห่งเมืองพิมาย โดยประเทศไทยได้รวบรวมหลักฐานเพื่อทวงคืนประติมากรรมพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือ Golden Boy จากสหรัฐอเมริกา โดยที่ฝั่งไทยมีหลักฐาน ย้ำนะครับว่ามีหลักฐานชี้ชัดว่าประติมากรรมรูปเนี้ย รูปฉลองพระองค์เจ้าชัยพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ผู้สร้างปราสาทหินพิมาย คือผ้านุ่งที่เป็นคลีบยาวลงมาเป็นประติมากรรมรูปคนไม่ใช่เทพเจ้า ชี้ชัดว่าศิลปะแบบพิมายซึ่งไม่พบในกัมพูชาแต่อย่างใด โดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 เป็นปฐมกษัตริย์สายราชสกุลมหิธรปุระ เป็นชาวพิมายในที่ราบสูงโคราช ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา พระองค์นับถือศาสนาพุทธหลังจากที่พระเจ้า หัสวรมันที่ 3 หัสวรมันที่ 3 กษัตริย์แห่งเมืองนครธมสวรรคตทำให้เกิดความวุ่นวาย ตอนนั้นมีกษัตริย์3พระองค์ขึ้นครองราชย์พร้อมกัน และต่างฝ่ายต่างขัดแย้งกัน พระองค์ได้ลงไปจัดการกบฏที่สร้างความวุ่นวายมานานหลายปี พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 จึงลงไปปราบกบฏและปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งเมืองนครธม ก็เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่รวมถึงสถาปนาราชวงศ์ใหม่คือมหิธรปุระ อันมีต้นกำเนิดจากที่ราบสูงโคราช เชื้อสาย ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 อยู่ปกครองเมืองนครธมมาอีก 250 ปีรวม 11 รัชกาล จนถึงสมัยของพระชัยวรมันที่ 9 ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือนายแตงหวานหรือตระซอกปะแอมได้ทำการโค่นล้มราชวงศ์วรมันและสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์เขมรทำให้ไม่มีสร้อยพระนามลงท้ายพระนามกษัตริย์ด้วยวรมันมาจนถึงปัจจุบันพูดง่ายๆนะครับว่าถ้าเป็นไปตามนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าชัยวรมันที่6เนี่ยก็คือเป็นต้นตระกูลของไทยหรืออะไรประมาณนี้แหละอยู่ทางอำเภอพิมายโคราชแล้วก็ ไปจากนั้นก็ไปเหมือนกับว่าเป็นต้นตระกูลที่สร้างนครวัดอะไรต่างๆนานา ซึ่งถ้าก็คือหลักฐาน Golden Boy เนี่ยสำคัญเพราะว่าเรามีหลักฐานนั่นหมายความว่านครวัดหรือนครธมอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วคนเขมรไม่ได้เป็นคนสร้างอะไรแต่อย่างใดเลยครับประมาณนี้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นข้างเคียงเกี่ยวกับชัยวรมันที่ 6 หรือ Golden Boy นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางฝั่งเขมรเขาก็พยายามที่จะทวงคืนเช่นกันแต่ว่าเขาไม่มีหลักฐานเขาเคลมแค่ลอยๆ <laughs> ย้ำนะครับว่าเคลมแค่ลอยๆแต่ว่าเรามีหลักฐานอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยเคลมปากเปล่ามันไม่ได้เราเคลมมานานแล้วแล้วตอนนั้นมีละครบุพเพสันนิวาสเข้ามา on air ใหม่ๆนะครับชาวกัมพูชาก็มีการกล่าวหาว่าตัวละครกาลเกตใส่รัดเกล้าเลียนแบบเขมรซึ่งมีต้นแบบมาจากเทวรูปองค์นี้แหละแล้วก็เถียงกันไปกันมาแบบว่าโหเยอะแยะเลยตอนนั้นกระแส Cambodia ก็ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ด้วย แน่นอนว่าก็อย่างที่เห็นนะครับว่าพอ มาก็คือหลักฐานมันชี้ชัดว่า Golden Boy รูปนี้เป็นของเราดังนั้น ก็หมายความว่า <laughs> การที่สิ่งที่เขมรเคลมไม่ถูกต้องแล้วก็เขมรเนี่ยก็เหมือนกับว่า ก็คือเราก็เป็นก็เหมือนกับเป็นคนก็คือทางพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยเหมือนเป็นต้นตระกูลที่มีการสร้างนครวัดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็คือมีสร้อยคำว่าวรมันเนี่ยก็นั่นเลยพอเขมรบอกว่าตัวเขาก็คือกาลเกตทำรัดเกล้าเลียนแบบนี้ซึ่งเป็นต้นตระกูลหรืออะไรต่างๆของเขมรมันก็เลยแบบว่าเงิบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของไทยนี่แหละ ทางเพจเขามีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องรัดเกล้านะครับก็บอกว่าความจริงเทวรูป Golden Boy เนี่ยไม่ได้ใส่รัดเกล้าอะไรแต่ว่ายอดเศียรยอดพระเศียรด้านบนหักรูปทรงก็เลยคล้ายรัดเกล้าให้พวกทางฝั่งเขมรมาเคลมจนถึงทุกวันนี้ เทวรูปองค์นี้ก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 แห่งเมืองพิมายนั่นเอง โดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 นะครับก็เป็นกษัตริย์พระองค์แรกจากวงมหิธรปุระแห่งอีสานใต้ที่ลงไปนั่งบัลลังก์เมืองยโสธรปุระและต่อมาก็คือเมืองนครธมมีลูกหลานสืบต่อมาอีกหลายรัชกาลเช่นพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 หรือจะเรียกได้ว่าราชวงศ์มหิธรปุระเป็นราชวงศ์วรมันสุดท้ายที่ปกครองเขมรก่อนที่พระเจ้าแตงหวานจะมาโค่นล้มตระกูลวรมันในที่สุดก็เหมือนกับว่าเราเป็นต้นตระกูลแล้วเราก็ไปสร้างนครวัดนครธม จริงๆแล้วประเทศไทยก็ดำเนินการทวงเทวรูปองค์นี้มาอย่างต่อเนื่องจากสหรัฐนะครับพร้อมๆกับกลุ่มสำนึก300 องค์เพราะเรามีหลักฐานทุกอย่างแต่ว่า กัมพูชาก็ไม่สนไม่อะไรนะครับพยายามจะทวงคืน แน่นอนนะครับว่าการที่ทางฝั่งเขมร มาพูดลอยๆว่าอาจจะพยายามอ้างว่าเป็นศิลปะของเขมรเช่นกันเนี่ยแล้วก็มันก็เลยไม่มีน้ำหนักเพราะว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไร แล้วการที่เขาบอกว่าโอ้ยรัดเกล้าเนี่ยมาจากเทวรูปองค์นี้ก็เทวรูปองค์นี้ก็คือชัยวรมันที่ 6 นะครับเป็นของไทยดังนั้นก็หมายความว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าเป็นต้นตระกูลหรือเป็นอะไรของเขาเนี่ยมันก็ไม่จริงนะครับที่แท้ก็เป็นไทยก็เขาก็เลียนแบบเรา แล้วก็นอกจากประติมากรรมสำริดพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือ Golden Boy นะครับซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ Metropolitan Museum of Art นครนิวยอร์กจะส่งให้ไทยเนี่ยก็จะมีด้านขวาด้วยก็คือ ประติมากรรมสำริดเทวสตรี ซึ่ง ก็ทั้งสองเนี่ยเป็นศิลปะท้องถิ่นของอีสานใต้ก่อนนครวัดย้ำนะครับก่อนนครวัดนักวิชาการบางส่วนให้คำจำกัดความว่าเป็นศิลปะพิมายถึงแม้จะมีความใกล้เคียงกับศิลปะบาปวนก็ตามแต่ก็มีความแตกต่างออกไปบ้างและยังไม่ใช่ศิลปะนครวัดซึ่งจะเกิดขึ้นต่อมาในรุ่นหลานของพระองค์อีกราว2รัชกาล แล้วก็ยิ่งกว่านั้นครับทางฝั่งไทยก็ยังมีการพูดถึง Golden Boy อีกรูปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรูปที่กำลังจะได้รับคืนอันนี้ก็คืออยู่ที่ไทยอยู่แล้วเขาบอกว่าเป็นคนเดียวกันนะครับประมาณนี้ โดยก็มีการ โพสต์ไว้นะครับว่าและแล้วไทยก็มี Golden Boy 2 องค์โดยองค์แรกคือรูปหล่อสำริดโบราณสูงขนาดเกือบเท่าคนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติประเทศไทยและมีอายุ 1,000 ปีเท่ากันกับ Golden Boy ที่ไทยได้รับคืนจาก The Met ที่นิวยอร์ก ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามีหนวดทรงเดียวกันเหมือนที่หูและยอดศีรษะ ลายผ้าเดียวกันนะครับลายเครื่องประดับ ก็ เครื่องประดับรัดผ้าลายเดียวกันมีส่วนชำรุดนิดนึงนี่ ลายลักษณะเดียวกัน กำไลต้นแขนทรงเดียวกันด้วย ก็ว่ากันว่าน่าจะเป็นเทวรูปสำริดนันทิเกศวรปราสาทสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษสถานที่เดียวกับที่พบจารึกสงกรานต์นะครับ ถ้าดูชัดๆเลยก็คือลักษณะแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่เขาบอกว่ามีหนวดทรงเดียวกันเหมือนที่หูและยอดศีรษะ เคยมีเครื่องประดับแล้วหลุดหาย ให้ดูนะครับลายผ้าเดียวกันเลย ลายเครื่องประดับรัดผ้าก็ลายเดียวกัน นี่นะครับ แบบเดียวกันเป๊ะ แล้วให้ดูกำไลต้นแขนก็ทรงเดียวกันเลยนะครับ มีความสวยงาม ทำได้สวยงามตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ เราให้ดูสร้อยของ Golden Boy แล้วก็อีกองค์ที่ไทยครับก็ลายเดียวกัน กำไลข้อเท้าครับของ Golden Boy แล้วก็ของที่ว่าเป็นของ พระเจ้านันทิเกศวรก็เหมือนกันเลย เราก็มีหลักฐานหรือว่าอะไรชัดเจนขนาดนี้นะครับขนาดเทวรูปสำริดอีกรูปหนึ่งก็ยังมีลวดลายหรือว่าลายใกล้เคียงกันแล้วก็หลักฐานต่างๆนานาขณะที่ฝั่งกัมพูชาจะเคลมปากเปล่าแล้วไม่มีหลักฐานอะไรแล้วเขาจะให้ได้ยังไงนะครับทางสหรัฐก็เลยจะส่งกลับให้ไทย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ